มิตรภาพ ห้าสิบ ปีไอร์แลนด์ไทย หอการค้าเชียงใหม่เฉลิมฉลองด้วยภาพยนตร์และวัฒนธรรมนี่คือจุดเริ่มต้นของการสัมพันธ์ที่ยาวนานและมีความหลากหลายแต่คุณรู้หรือไม่ว่าภาพยนตร์สามารถเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงวัฒนธรรมและสร้างความเข้าใจใหม่ๆในครั้งนี้หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่จึงร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์ Irish Film Festival สองพันยี่สิบห้า เพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไอร์แลนด์และไทยที่ครบรอบ ห้าสิบ ปี โดยเฉพาะในงานนี้ยังมีการฉายภาพยนตร์ The Banshees of lnisherin ซึ่งเคยเข้าชิงออสการ์ เก้า รางวัลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยงานน นี้จึงไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองแต่ยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้และสัมผัสวัฒนธรรมไอริชอย่างใกล้ชิด วันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาทีมงานจากหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นำโดยนายอาคมสุวรรณกันทา รองประธานกรรมการและนายสุกฤตกระแสสุข กรรมการรองเลขาธิการได้ร่วมงานเปิดเทศกาลภาพยนตร์ไอร์แลนด์ครั้งที่ เจ็ด ณ โรงภาพยนตร์ SFX Cinema MAYA Chiang Mai โดยได้รับเกียรติจากคุณเงินในคุณนิกเกินกงสุลกิจมศักดิ์ไอร์แลนด์ณจังหวัดเชียงใหม่และยังได้พบปะท่านทูตแพทริก แพท เบิร์น เอช อี มิสเตอร์ แพทริก แพท บอน เอกอัครราชทูตไอประจำประเทศไทยด้วย แต่ที่น่าสนใจคือทำไมภาพยนตร์ถึงสามารถเป็นสื่อกลางในการสร้างความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรมสองประเทศได้และคุณคิดว่าภาพยนตร์ไทยสามารถทำบทบาทเดียวกันในการแนะนำวัฒนธรรมไทยไปยังโลกได้หรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ CCC25 YEC หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ YECCM ChiangmaiForward